ปกิณณกธรรม ตอนที่ 259 สนทนาธรรม ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก พฤษภาคม พุทธศักราช 2545
เพราะว่าถ้าเราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างพวกสัตว์เดรัจฉานต่างๆที่มีนะคะถึงจะอยู่ในห้องนี้ก็ไม่รู้เรื่องก็มีเพียงแค่จิตได้ยินแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่กำลังกล่าวถึงไม่รู้เรื่องของสภาพธรรมะ มีคำกล่าวว่าสัตวโลกเป็นที่ดูบุญและบาปและดูผลของบุญและบาป ชัดเจนใช่ไหมคะความต่างกันเนี่ย ถ้าไม่ได้กระทำบุญระดับหนึ่งที่จะให้เป็นอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นในโลกนี้จึงมีความหลากหลายของทุกชีวิตนะคะที่แสดงให้เห็นถึงกรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีตซึ่งทำให้ผลเป็นอย่างนี้และก็ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ค่ะก็ยังเห็นการกระทำของแต่ละคนจากการสะสมกุศลอกุศลนะคะว่าทำกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลซึ่งเป็นเหตุที่จะให้เกิดวิบากต่อไปข้างหน้า ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่าไม่เคยมีสักอย่างที่เราไม่เคยเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นยาจกคนยากไร้หรือว่าเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นคหบดีมหากษัตริย์เป็นคนพิการเคยเป็นมาแล้ว นะคะแล้วก็จะเป็นต่อไป ถ้าสังสารวัฏยังไม่หมดสิ้นแล้วแต่ว่าจะเป็นกรรมอะไร แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลเช่นพระโสดาบันเนี่ยค่ะจะไม่เกิดในอบายภูมิสี่ ไม่เกิดเป็นสัตว์ไม่เกิดในนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกาย ไม่อยู่ในภูมิต่ำนะคะ ต่อไปนี้เห็นคนก็เข้าใจได้เลยใช่ไหมคะ ถึงกรรมที่ได้ทำแล้วที่จำแนกให้ต่างๆกันไปและถ้าใครกำลังทำกรรมอะไรยังมีใครที่กำลังฆ่าสัตว์เนี่ยค่ะเราก็รู้เลยเจตนาความจงใจที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยถึงกับสิ้นชีวิตหรือว่าการเบียดเบียนสัตว์อื่นเนี่ยนะคะเป็นเจตนาที่ต้องการให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นแต่คนอื่นจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมที่เขาได้ทำแล้วแต่ตัวผู้ที่กระทำเนี่ยค่ะ จะเป็นเหตุให้จิตที่เป็นวิบากเป็นผลเกิดขึ้นนะคะรับผลของเจตนาหรือความจงใจที่ได้เกิดแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เคยมีคนชอบพูดว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา คำตอบก็คือว่าเพราะต้องเป็นเรา จะเป็นอื่นไปไม่ได้ในเมื่อทำกรรมใดมาใช่ไหมคะก็ต้องรับผลของกรรมนั้น จะเอากรรมที่เราทำแล้วเนี่ยไปให้คนอื่นได้รับได้ไหมคะ ไม่ได้เลย ถ้าลูกกำลังเจ็บป่วย แม่อธิษฐานอ้อนวอนขอร้องเจ็บแทนได้ไหมคะ ไม่ได้กรรมของใครก็ทำให้เกิดผลของกรรมนั้นๆแลกเปลี่ยนกันไม่ได้เลยค่ะ ก็เป็นผู้ที่รู้ว่าทุกอย่างที่จะเกิดกับตนไม่ว่าจะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเป็นผลของกรรม ที่ได้กระทำแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรคะถ้ารู้อย่างนี้ก็ต้องทำดีใช่ไหมคะเพื่อจะได้ไม่รับผลที่ไม่ดีต่อไปข้างหน้า
ก็จะขอกราบเรียนถามอาจารย์นิดนึงอะค่ะอย่างในกรณีอย่างเงี้ยว่าอย่างถ้าคุณแม่ของเราเนี่ยเจ็บป่วยแล้วเรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมเฉพาะบุคคลใช่ไหมคะอาจารย์แต่การเจ็บป่วยของคุณแม่เนี่ยก็มีผลกระทบกับคนในครอบครัวทำให้เกิดทุกข์ขึ้นในครอบครัวอย่างเงี้ยมันเปรียบเสมือนเป็นกรรมที่มาสัมพันธ์กันหรือเปล่า แล้วเราจะทำอย่างไรให้รู้สึกว่ากรรมเหล่านั้นเนี่ยเบาบางลงหรือความทุกข์เหล่านั้นของคนในครอบครัวเนี่ยลดลง
ค่ะ
ลักษณะนี้ค่ะอาจารย์
โดยมากมักจะอยากใช้คำที่เราเคยชินเช่นสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าพิจารณาถึงจิตเจตสิกรูปให้ละเอียดขณะนั้นนะคะที่กำลังเห็นเนี่ยแต่ละคนก็เกิดเห็นแลกเปลี่ยนหรือร่วมกันไม่ได้ เห็นของคนอื่นจะมาสัมพันธ์กับเห็นของเราได้ไหมคะต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายต่างคนต่างคิด เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจในสภาพธรรมะจริงๆซึ่งเกิดดับเร็วมากนะคะ และก็มีปัญญาที่จะรู้ความจริงแม้แต่เพียงความจริงที่เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยนะคะก็จะทำให้เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ว่าถ้าตราบใดที่ปัญญาของเราไม่ถึงระดับที่จะระงับความโศกเศร้า มีปัจจัยที่จะให้โศกก็โศกเกิดมีปัจจัยที่จะให้โกรธโกรธเกิดทำอะไรได้ เพราะเหตุว่าธรรมะเนี่ยนะคะอาจจะได้ยินคำว่าสังขารธรรมสภาพธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งนะคะแล้วก็สภาพธรรมะที่ตรงกันข้ามกับสังขารธรรมคือวิสังขารธรรม สภาพธรรมะที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง การเรียนธรรมะเนี่ยจะค่อยๆขยายออกได้นะคะแล้วก็มีศัพท์มีคำเพิ่มขึ้นที่จะทำให้สามารถเข้าใจความต่างของแม้ศัพท์ว่าสังขารธรรมและสังคตธรรม เพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามนะคะมีลูก5 คน เห็นคุณแม่กำลังป่วยไข้ จิตที่เห็นของลูกแต่ละคนก็เกิดขึ้นเป็นสังคตธรรมปรุงแต่งแล้วเกิดขึ้นเห็นชั่วขณะแล้วก็ดับ ทุกอย่างที่เกิดเนี่ยค่ะปรุงแต่งแล้วเกิดทั้งนั้นเลยเป็นสังคตธรรม5 คนนี้5ใจหรือเปล่าคะที่จะคิดและแต่ว่าจะทุกข์มากหรือทุกข์น้อยก็เป็นเรื่องของขณะที่เห็นแล้วเกิดกุศลจิตหรืออกุศลจิต เพราะฉะนั้นกุศลจิตหรืออกุศลจิตไม่ใช่วิบากจิตต้องเป็นคนละขณะวิบากจิตเกิดขึ้นเพราะกรรมแล้วดับแต่ว่ากุศลและอกุศลเกิดขึ้นเพราะการสะสมจากขณะที่กำลังเป็นกุศลแม้ดับไปแล้วก็สะสมสืบต่อเพราะว่าจิตเกิดขึ้นทีละขณะและสืบต่อกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มีในขณะหนึ่งนะคะก็สืบต่อไปอีก สู่ขณะต่อๆไป เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างเห็นนะคะอย่าไปใช้คำว่าสัมพันธ์ได้ไหมคะ หรือชอบใช้เพราะว่าเคยใช้คุ้นเคยแต่จะใช้แต่ถ้าใช้แล้วไม่ทำให้มีความเข้าใจปรมัตถธรรมยิ่งขึ้นก็ไม่ใช้เพราะว่า คำใดๆก็ตามนะคะที่ทำให้เข้าใจสภาพธรรมะขึ้นคำนั้นควรใช้ เช่นทุกคนอยู่ในโลกของตัวเอง มีโลกอีกความหมายหนึ่งแล้วใช่ไหมคะโลกทางตาเห็นโลกทางหูได้ยินโลกทางจมูกได้กลิ่นโลกทางลิ้นลิ้มรสโลกทางกายก็รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสโลกทางใจก็คิดนึกหกโลก เป็นโลกส่วนตัวแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน แตกดับทุกโลก จะให้อะไรคุณแม่ดีคะ มีท่านผู้หนึ่งค่ะท่านก็เป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการเผยแพร่พระธรรมเพราะว่าตัวท่านฟังพระธรรมมานานมากนะคะแล้วก็เห็นคุณของพระธรรมท่านก็บริจาคเงินให้มูลนิธินะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งไม่ใช่ท่านนี้ท่านก็ปรึกษาว่าท่านจะบริจาคอะไรดีดิฉันก็เรียนท่านว่าแล้วแต่ท่านเห็นสมควร ถ้าเห็นประโยชน์ของการศึกษาท่านก็บริจาคเพื่อการศึกษา ถ้าเห็นประโยชน์ของการรักษาพยาบาลท่านก็บริจาคให้โรงพยาบาลคือแล้วแต่ประโยชน์ที่ท่านคิดว่าเหมาะสมนะคะแต่สำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่า ท่านทำมาหมดแล้วทุกอย่าง โรงพยาบาลก็ให้โรงเรียนก็ให้เด็กอาหารกลางวันก็ให้คนชราคนพิการก็ให้นะคะ แต่ว่าอย่างโรงพยาบาลนี่นะคะ หายแล้วออกจากโรงพยาบาลไปก็เหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะให้ที่มีค่าที่สุดคือความเข้าใจพระธรรม เพราะจะค่อยๆเปลี่ยนสภาพจิต จากความไม่รู้สู่ความรู้จากความไม่ได้เกิดกุศลนะคะเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาเพราะว่าทุกข์เป็นของประจำโลกค่ะ เกิดมาแล้วที่จะไม่ทุกข์เนี่ยไม่มี เพราะว่าทุกข์แท้ๆทุกข์จริงๆก็คือสภาพธรรมะที่ไม่มีใครสามารถจะหยุดยั้งว่าสิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยอย่าดับ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะทุกอย่างเนี่ยเพียงเกิดและดับเกิดและดับเกิดและทำหน้าที่เฉพาะอย่างเฉพาะอย่างแล้วก็ดับเช่นจิตเห็นเนี่ยค่ะเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับ ไม่มีอีกเลยจิตได้ยินแต่ละคำแต่ละเสียงนะคะเกิดขึ้นได้ยินแล้วก็ดับไม่มีอีกเลย แต่ละอย่างเนี่ยก็เป็นทุกข์ในตัวของสภาพธรรมะนั้นคือเกิดแล้วดับไม่คงทนนะคะและไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้สภาพนั้นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้นทุกข์จริงๆเนี่ยก็คือสภาพธรรมะที่มีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับถ้าเข้าใจโลกในลักษณะนี้เราจะช่วยยังไงที่จะไม่ให้มีการเกิดแล้วก็ดับเนี่ยช่วยไม่ได้ เมื่อมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าทุกข์เนี่ยเพิ่มจากการเพียงเกิดระดับแต่ว่ามีกายภาษาทะ ของสัตว์โลกเนี่ยนะคะซึ่งเกิดเพราะกรรม ซึมซาบอยู่ทั่วตัวที่จะทำให้เกิดทุกขเวทนาเมื่อเวลาที่เป็นผลของอกุศลกรรม เราก็ช่วยแก้ไขได้เพียงเท่านั้นคือให้ยารักษาโรคแล้วก็รักษาพยาบาลแต่ใจของเขาที่ยังคงมีกิเลสอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นเหตุให้กระทำกรรมที่เป็นทุจริตแล้วก็จะต้องได้ผลทางหนึ่งทางใดคือทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราแก้ไขปลายเหตุแต่ต้นเหตุที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เกิดกับเขาเนี่ยค่ะเป็นสิ่งซึ่ง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเห็นว่าจะแก้โลกโดยการเพียงแก้ปลายเหตุนะคะหรือช่วยเท่านั้นนะคะไม่พอ แต่ว่าสามารถที่จะให้ปัญญาเขาเกิดขึ้นนะคะเป็นการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วก็จะทำให้เขาพ้นจากทุกข์จริงๆได้
ขอสนทนาร่วมครับ เมื่อคืนนี้มีการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่า ต่างสถาบันต่างที่เนี่ยจะ นำสิ่งที่ได้ความรู้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันเนี่ยจะไปพัฒนาจริยธรรมอย่างไร เพราะว่าธรรมชาติของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน พอมาฟังอาจารย์ตรงนี้ เหมือนกับว่ามีคนคนหนึ่งมาถามอาจารย์ว่าจะให้เงินมูลนิธิก็ทำให้เงินการศึกษาดีไหมโรงพยาบาลอาจารย์ก็ตอบว่า ถ้าให้ในส่วนที่เป็น จากไม่รู้สู่รู้จนกระทั่งสุดท้ายคือปัญญา การที่เราจะกลับไปพัฒนาให้ได้จริยธรรมอย่างไรเนี่ยนั่นแปลว่ากิจกรรมนั้นท่านมุ่งไปสู่ปัญญาน่าจะดีที่สุด
แต่ในขณะเดียวกันนะคะก่อนที่เขาจะมีปัญญาก่อนที่เขาจะมีชีวิตต่อไปเพื่อได้ฟังพระธรรมก็ต้องรักษาโรคเขาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่หรือไม่ครับ
ความทุกข์อื่นๆก็ช่วยด้วยแต่อย่าลืมสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าช่วยเฉพาะปลายเหตุ ถ้ามีคนเจ็บอยู่ต่อหน้าแล้วเราไปนั่งสอนให้เขารู้จักสภาพธรรมะเนี่ยเขาคงรับไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือคนที่ไม่มีอาหารเลยยากจนแล้วเราไม่ช่วยเขา หรือว่าเด็กที่ยังไม่มีการศึกษาต้องไปทำงานช่วยพ่อแม่ต่างๆเหล่านี้นะคะเขาก็ไม่อาจที่จะได้ฟังธรรมะ เพราะฉะนั้นโอกาสคือเฉพาะหน้าค่ะสิ่งใดที่กำลังมีที่จะช่วยช่วยทันทีด้วยนะคะและก็คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดด้วยว่าอย่าช่วยเพียงปลายเหตุ เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างทัศนะอย่างท่านที่มาปรึกษาว่าท่านจะช่วยอย่างไรใช่ไหมคะดิฉันก็บอกว่าตามอัธยาศัยที่ท่านเห็นสมควรแต่อีกท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านช่วยมาหมดแล้วแต่ว่าผู้ที่ถูกช่วยเหลือก็เหมือนเดิม แต่ถ้าช่วยให้เขาเข้าใจพระธรรมเนี่ยก็จะเปลี่ยนจิตใจของเขาได้ เหตุที่จะทำให้เขาพ้นจากวิบากที่ไม่ดีก็จะน้อยลง ถ้าไม่มีความรู้อย่างนี้เนี่ย สติคืออะไรปัฏฐานคืออะไรอบรมไปเพื่ออะไรก็ไม่มีความเข้าใจเลย เพียงแต่พูดถึงชื่อเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะสติปัฏฐานซึ่งเป็นขั้นสูงเนี่ยค่ะ จะมีความเข้าใจจริงๆได้ต่อเมื่อมีพื้นฐานขั้นต้นที่ถูกต้องจริงๆถ้าพื้นฐานไม่มีนะคะจะได้ยินได้ฟังเพียงชื่อก็ไม่มีประโยชน์เพราะเหตุว่าข้อที่หนึ่งพูดถึงเรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แม้สติคืออะไร เป็นสิ่งที่มีจริงเป็นเราหรือเปล่าเป็นปรมัตถธรรมอะไรเป็นขันธ์อะไร ก็ยังไม่ทราบใช่ไหมคะต่อเมื่อใดทราบก็รู้ว่ากว่าจะถึงสติปัฏฐานเนี่ยค่ะต้องมีความรู้ที่ถูกต้องเพิ่มขึ้นอีกแค่นี้ไม่พอ เพียงแค่วันนี้เนี่ยค่ะไม่พอแต่สามารถที่จะเข้าใจความหมายได้นะคะเชิญคุณสุภีให้ความหมายของคำว่าสติปัฏฐานค่ะ
ครับก่อนที่จะให้ความหมายของคำว่าสติปัฏฐานนะครับขอให้ความหมายของที่คุณพี่ได้ถามเรื่อง กรรมสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับทุกท่านคงจะเคยได้ยินคำว่า มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ใช่ไหมครับ จริงๆคำว่ากรรมพันธุ์หรือกรรมสัมพันธ์อะไรนะครับมาจากคำว่ากรรมพันธุคือแปลเป็นภาษาไทยเขาแปลว่า มีกรรมเป็น เผ่าพันธุ์ นะครับก็คือได้รับผล ตามที่สมควรแก่กรรมที่ทำไว้นั่นเองอย่างเห็นตอนนี้ก็มาจากกรรมกรรมหนึ่งอย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเห็นเพราะผลของกรรมกรรมหนึ่งเนี่ยเรียกว่า มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรียกว่ากรรมพันธุ ตอนหลังมาก็มาแปลงเป็นกรรมพันธะบ้างกรรมสัมพันธ์บ้างก็แล้วแต่นะครับซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายความหมายไปแล้วนะครับซึ่งก็คือคำว่ากรรมสัมพันธ์ก็ดีกรรมพันธ์ก็ดีหรือว่ากรรมพันธุก็ดีนะครับ ความหมายจริงๆก็คือว่า ได้รับผลที่สมควรกับกรรมที่ได้กระทำแล้วนั่นเอง นะครับความหมายก็คือได้รับวิบาก ที่สมควรแก่กรรมที่ทำแล้วนะครับ
ค่ะแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้พอได้ยินคำนี้เข้าใจว่าร่วมกันใช่ไหมคะ สัมพันธ์
ครับคนละเรื่องกันเลยนะครับ คำว่าความสัมพันธ์กันในเรื่องของธรรมะเนี่ยนะครับไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลฉะนั้นความสัมพันธ์ในเรื่องของธรรมะก็คือความเป็นเหตุเป็นผลของธรรมะนั่นเองเมื่อทำเหตุอย่างไรผลก็ได้รับอย่างนั้นนะครับอย่างนี้เรียกว่าสัมพันธ์นะครับ ต่อไปเป็นความหมายของคำว่าสติปัฏฐานนะครับก็แยกออกมาเป็นสองคำนะครับคำว่าสติกับคำว่าปัฏฐาน ปัฏฐานนี่ครับแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้ง ก็คือที่ที่จะให้สติเกิดหรือว่าที่จะให้สติชนิดนี้นะครับที่เรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ย รู้ ระลึกได้เนี่ยว่าเป็นยังไงเพราะเหตุว่าเราได้คุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับว่าสติ เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหมครับเป็นเจตสิกปรมัตถ์เป็นสภาพธรรมะที่ระลึกได้ในกุศล แต่นี้เป็นสติทั่วๆไป แต่วันนี้เราจะกล่าวในหัวข้อก็คือเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่เป็นสติปัฏฐาน ฉะนั้นคำว่าสติปัฏฐานในที่นี้นะครับแยกออกมาเป็นสองก็คือคำว่าสติกับคำว่าปัฏฐาน ปัฏฐานหรือปัฏฐานะนี่ครับ เป็นชื่อของที่ตั้งแปลว่าที่ตั้งที่จะให้สติระลึกเพราะว่าสติเป็น มีสภาพที่ระลึกได้ในกุศล ทีนี้มีกุศลอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นขั้นที่สูงมากนะครับ คำว่าสตินี่นะครับสติคำหน้าก็คือสติเจตสิกซึ่งเป็นเจตสิกปรมัตถ์เป็นสังขารขันธ์คำหลัง ปัฏฐานะที่ตั้งที่จะทำให้สติระลึกครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
ขณะนี้มีสติไหมคะ คะแน่ใจเหรอคะ มีหรือไม่มีคะ มีเมื่อไหร่คะ ไม่ใช่ขณะที่เห็น เพราะว่าเห็นเนี่ยเป็นจิตที่มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเพียง7ประเภทซึ่งไม่มีสติเกิดร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเจตสิกเนี่ยค่ะจะแบ่งออกเป็น3ประเภท เจตสิกที่เกิดได้กับจิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลหรือวิบากหรือกิริยานะคะ ภาษาบาลีไม่ทราบจะยากไปหรือเปล่าแต่ก็ฟังไว้เผื่อจะได้ยินนะคะจิตที่สามารถจะเกิดได้กับจิตทุกประเภทชื่อว่าอัญญสมานาเจตสิก ทุกประเภทที่นี่หมายความว่าเกิดกับกุศลก็ได้อกุศลก็ได้วิบากก็ได้กิริยาก็ได้ อัญญสมานา เวลาที่เจตสิกนี้เกิดแล้วนะคะจะเสมอกับเจตสิกอื่นที่เกิดร่วมกัน ถ้าเจตสิกที่เป็นกุศลเกิดเจตสิกพวกนี้จะเป็นกุศลด้วย เพราะว่าเวลาที่กุศลและเจตสิกเกิดทั้งจิตและเจตสิกอื่นเป็นกุศลทั้งหมด เวลาที่อกุศลและเจตสิกเกิดทั้งจิตและเจตสิกอื่นนะคะเป็นอกุศลหมดเป็นชาติอกุศลหมดเพราะฉะนั้นก็จิตจะต้องมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยอัญญสมานาเจตสิกต้องมีนะคะเป็นเจตสิกที่เสมอกันกับจิตและเจตสิกอื่นที่เกิดร่วมกัน ซึ่งอัญญสมานาเจตสิกมีทั้งหมด13ประเภทนะคะแต่แบ่งออกเป็นสัพพจิตตสาธารณะ7นี่ต้องเกิดแน่นอนกับจิตทุกประเภทส่วนอีก6เกิดกับจิตบางประเภทไม่เกิดกับจิตบางประเภทแต่ก็เสมอกันกับเจตสิกอื่นๆนี่เป็นประเภทที่1นะคะ อีก2ประเภทก็คือเป็นอกุศลเจตสิก กับเป็นโสภณเจตสิก ถ้าเป็นอกุศลเจตสิกต้องเกิดกับอกุศลจิตเท่านั้น จะไปเกิดกับโสภณเจตสิกไม่ได้เลยเกิดร่วมกันไม่ได้นะคะ กุศลเกิดร่วมกับอกุศลได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเจตสิกที่เป็นอกุศลจะไปเกิดกับเจตสิกที่ดีที่เป็นโสภณะไม่ได้ นี่ก็คือก่อนที่จะถึงสติปัฏฐานนั่นเองถ้าไม่มีความรู้อย่างนี้นะคะไม่ต้องกล่าวถึงสติปัฏฐานเลย เพราะว่านี่กำลังพูดถึงสติเจตสิกนะคะซึ่งไม่ใช่อัญญสมานาเจตสิกจะไปเกิดกับจิตทุกประเภทไม่ได้ สติเจตสิกเป็นโสภณเจตสิกเพราะฉะนั้นเจตสิกจึงมี3ประเภทอัญญสมานาเจตสิก1อกุศลเจตสิก1โสภณเจตสิก1สติเป็นโสภณเจตสิกต้องเกิดกับโสภณจิตเท่านั้นโสภณจิตคือจิตที่ดีงามนะคะซึ่งจิตที่ดีงามเนี่ยเป็นกุศลก็ได้หรือเป็นกุศลวิบากคือผลของกุศลที่ดีก็ได้หรือเป็นโสภณกิริยาเช่นจิตของพระอรหันต์ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลแต่เป็นกิริยาจิตที่มีโสภณเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสติเนี่ยค่ะถ้าบอกว่าเดินดีๆ มีสติไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหกล้ม ถูกไหมคะ ต้องมีสติเวลาเดินข้ามถนนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถูกรถชนพูดอย่างนี้ถูกหรือผิด ต้องคิดก่อนนะคะ ถูกหรือผิดคะ เมื่อวานนี้อาบน้ำรับประทานอาหารก็เป็นกุศลไปหมดทีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นผู้ที่ร่ำรวยกุศล ทำอะไรก็เป็นกุศลหมดเลย ไม่ใช่นะคะ ร่ำรวยอะไรคะ อกุศล โลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างเสมอเป็นประจำ ขณะใดที่ไม่เป็นไปในทานไม่เป็นไปในศีล ไม่เป็นไปในการอบรมเจริญความสงบของจิตจากอกุศลใดๆทั้งนั้นนะคะและก็อบรมเจริญปัญญาเท่านั้นที่จะเป็นกุศล นอกจากนั้นเป็นอกุศลหมดเพราะฉะนั้นถ้าเดินดีๆเวลาข้ามถนนต้องมีสติไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะถูกรถชนตายคำพูดนี้ถูกหรือผิด ผิดถ้าไม่รู้อย่างนี้นะคะว่าสติคืออะไรเจริญสติปัฏฐานได้ไหม อบรมเจริญสติปัฏฐานได้ไหมก็ไปข้ามถนนด้วยสติเพราะคิดว่าขณะนั้นเป็นสติปัฏฐานก็ได้แต่นั่นไม่ถูกต้องการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะเพื่อให้มีความเห็นถูกประโยชน์สูงสุดคือต่างคนต่างคิดต่างคนต่างใจต่างคนต่างเข้าใจว่าตนเองเนี่ยมีเหตุผล แต่ใครจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดต้องเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการศึกษาพระธรรมเนี่ยนะคะทำให้เราเริ่มเป็นคนตรงต่อพระธรรม ต่อไปนี้เราจะไม่ใช้คำว่าสติเนี่ยค่ะง่ายและก็โดยไม่เข้าใจเลยว่าสติเนี่ยคืออะไรมีลักษณะอย่างไร เพียงได้ยินตั้งแต่เด็กจนโตก็ใช้คำนี้มาเรื่อยนะคะโดยที่ว่าไม่รู้ความหมายจริงๆเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือว่าต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าสติเป็นปรมัตถธรรมหรือเปล่าคะ เป็นนะคะเป็นขันธ์หรือเปล่าคะ เป็นขันธ์อะไรคะ สังขารขันธ์เป็นเราหรือเปล่าคะ อยากให้สติเกิดและสติจะเกิดเพราะความอยากหรือเปล่าคะ ไม่เพราะฉะนั้นต้องมีเหตุทุกอย่างสภาพธรรมะนั้นๆจึงจะเกิดขึ้นมาได้ ด้วยเหตุนี้ต้องทราบนะคะว่าสติเนี่ยเป็นธรรมะฝ่ายดีค่ะ ขณะที่ให้ทานวันนี้ไม่ทราบว่าจะมีบ้างหรือยังนะคะ คือว่าแม้สิ่งของเพียงเล็กน้อยแต่เพื่อประโยชน์ของผู้รับ ขณะนั้นนะคะเป็นกุศลจิตซึ่งเพราะสติเกิดระลึกเป็นไปในทาน เพราะว่าทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่ยิ่งในยุคนี้หรือว่ายุคต่อไปนะคะจะเพิ่มความเห็นแก่ตัวขึ้นเพราะไม่เข้าใจพระธรรม ไม่เข้าใจธรรมะไม่มีการฟังธรรมะเลยมีแต่ความเห็นว่าเป็นเราและสิ่งที่ต้องการมากคือเวทนาความรู้สึกเป็นสุขนะคะจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสเพราะฉะนั้นก็แสวงหาเพื่อความเป็นเราแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ารู้ว่าไม่มีเราแต่มีกุศลจิตและอกุศลจิตแต่นี้เราก็เริ่มคิดแล้วใช่ไหมคะเราจะสะสมอกุศลจิตซึ่งเป็นเหตุให้ทำอกุศลกรรมซึ่งเป็นเหตุให้เกิดอกุศลวิบากหรือว่าเราจะสะสมกุศลจิตซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลกรรมแล้วก็เป็นปัจจัยให้เกิดกุศลวิบาก
ผมใคร่เรียนถามเป็นข้อสงสัยผมครับจากการที่ท่านอาจารย์ บรรยายมาเรื่องสติปัฏฐานสี่ผมก็มานึกถึงว่า สำนักต่างๆไม่ว่าฆราวาสหรือบรรพชิตที่เปิดวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย10 วันบ้าง15 วันบ้างเนี่ย ก็เอาผู้คนไปแล้วไม่ได้ไปสอนรากศัพท์พวกนี้นะครับไม่ได้สอนในแนวของอาจารย์เนี่ย ไปถึงปุ๊บก็ใส่ชุดขาว ทำพิธีในสำนักใครสำนักมันเนี่ย10 วันบ้าง15 วัน7 วันบ้างนะครับมันจะผิดเพี้ยนหรือเปล่าครับให้เรียนขอความเมตตาจากท่านนะครับ
สอนสำหรับคนไม่รู้ค่ะถูกต้องไหมคะ คนไม่รู้สอนคนไม่รู้ให้ไม่รู้ต่อไป หรือว่าสอนให้คนเข้าใจถูกจนกระทั่งเป็นความเห็นถูกเพิ่มขึ้น ต้องเป็นผู้ตรงนะคะ